พอมีทั้งประมูล มีทั้งกำไรฟื้นตัว ต้นทุนลดลง ค่า FT ปรับเพิ่มขึ้น เพิ่มมากน้อยไม่เป็นไรขอให้เพิ่มเถอะ มันก็จะดีกับหุ้นกลุ่มนี้ ก็จะทำให้ตัวหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยเริ่มมีกำไรกลับตัวเพิ่มขึ้นมา ถือว่าเป็นกลุ่มที่จะมีกำไรโดดเด่นที่สุดในกลุ่มพลังงาน เราก็ชอบตัว 3 ตัวจริงๆเราชอบหมด ทั้ง GPSC Gulf แล้วก็ B-Green อย่างน้อยเนี่ยหุ้นเหล่านี้ น่าจะมีอัพไซด์อย่างน้อย 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้ผ่านทุกช่องทางของ infoquest วันนี้อยู่กับ A พัชรธรในรายการ Wealth Me Please รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเจาะลึกข้อมูลการลงทุนที่น่าสนใจ ค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ ว่าทิศทางหุ้นกลุ่มพลังงานในปี หน้าเนี่ยจะเป็นแบบไหนจะน่าสนใจมากแค่ไหน เราจะร่วมพูดคุยไปพร้อมกับพี่กวีชูกิจเกษม Head of Research and Content บล.พาย สวัสดีค่ะพี่กวี
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอ มาคุยในเรื่องของทิศทางหุ้นพลังงานนะคะ ปีหน้าจะเป็นอย่างไร
ค่ะ อ่าฮะ
ทางบล.พายมีคำแนะนำกับนักลงทุนยังไงบ้างคะ
จริงๆหุ้นพลังงานเป็นหุ้นที่ค่อนข้างที่จะผันผวน
ค่ะ
เพราะว่าปัจจัยที่ กำหนดทิศทางราคาพลังงานเนี่ย มันขึ้นอยู่กับปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจเป็นหลัก โดยเฉพาะเศรษฐกิจโลก แล้วก็เงินเฟ้อของโลก ทางนี้ทางนั้นยังไม่จบอีกนะ ยังมีเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศอีกนะครับ สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน supply disruption หรือว่าการขัดขวางห่วงโซ่อุปทาน ก็มีผลต่อราคาน้ำมันอีกนะครับ ยังไม่พอให้มี demand supply อีก อุปสงค์อุปทานของโรงงานผลิตน้ำมันนะครับ อยากจะปิดก็ปิด อยากจะเปิดก็เปิด ราคาน้ำมันขึ้น ฉันก็เปิด ราคาน้ำมันลง ฉันก็ปิดนะฮะยังไม่จบอีกนะฮะ ยังมี OPEC อีก <laughs> OPEC Plus อีก ท่านบอกอยากจะลดกำลังการผลิตมีปัญหาไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันมีการควบคุมอยู่ เต็มไปหมดเลยนะดังนั้นเนี่ยราคาน้ำมันมันเลยคาดการณ์ทิศทางได้ค่อนข้างยาก เช่นเดียวกันเวลาเราลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยมันก็เลยคาดการณ์ทิศทางได้ค่อนข้างยากเช่นเดียวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นในปีหน้าแน่ๆ เราคงไม่สามารถที่จะคาดการณ์เรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศได้ แต่สิ่งที่เราคาดการณ์ได้พอประมาณก็คือเศรษฐกิจโลกปีหน้าหดตัว ถ้าเราตัดทุกอย่างออกไปเลยแล้วบอกว่าเศรษฐกิจโลกหดตัวแล้วเราคาดหวังว่าราคาน้ำมันจะเพิ่มขึ้นคงยาก
ยาก
ความต้องการ หรือคอน sumer ต้องการผลิตภัณฑ์ทางด้านปิโตรเคมีให้จะให้เพิ่มขึ้น ก็ไม่ได้ อันนี้คือจุดหนึ่งที่บอกว่าปิโตรปีหน้าก็ ดีขึ้น แต่ไม่ได้ถึงขนาดดีมากถ้าเทียบกับปีนี้อาจจะดีขึ้น
อืม
ตัวปตท.สผ.ราคาน้ำมันเศรษฐกิจหดตัว
อืม
นะครับมันก็คงจะไม่สามารถดันราคาน้ำมันให้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้แล้วโอเปกเองก็เตรียมพร้อมจะอัดราคาลงไม่ใช่อัดราคาลงเตรียมพร้อมที่จะควบคุมราคาอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยราคาน้ำมันก็ไม่ได้ปตท.สผ.ก็อาจจะกำไรชะลอตัวลงกลุ่มปิโตร มีกำไรก็โตขึ้นไม่ได้มากนะแต่ปีหน้าเนี่ยพี่กลับมองไปโรงไฟฟ้า
อืมค่ะ
นะครับ โรงไฟฟ้าข้อดีก็คือว่าค่า FT เนี่ยมันจะปรับเพิ่มขึ้นหลังจากที่ราคาพลังงานเพิ่มขึ้นมาแล้วพักหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็เริ่มเห็นค่า
อืม
FT ปรับเพิ่มขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้แต่ก็ยังไม่ทันราคาต้นทุนนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยก็จะยังคงปรับเพิ่มขึ้นอยู่นะครับกำลังพยายามจะขอประชาชนอยู่นะครับว่าปรับเพิ่มขึ้นได้เท่าไหร่แต่รัฐต้องปรับครับเพราะว่าถ้าไม่ปรับราคา
อืม ได้ไหมอืม
FT ขึ้นมันก็จะกลายเป็นต้นทุนของการไฟฟ้าก็จะทำให้ตัวหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยเริ่มมีกำไรกับตัวเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
ถือว่าเป็นกลุ่มที่จะมีกำไรโดดเด่นที่สุดในกลุ่มพลังงาน อีกทั้งยังมีประเด็นบวกตรงที่ว่าเริ่มมีการประมูลโรงไฟฟ้า
อืม
renewable มากขึ้นก็เริ่มส่งซองกันตั้งแต่ปลายปีนี้ก็เข้ากันแทบทุกคน
ไปปีนี้ 5,000 เมกใช่ไหมคะ
จ่าย 5.2 ไม่ใช่เมกะจิกะ
จิกกะอ๋อค่ะ
จิกกว่าเมกะใหญ่
5.2 <laughs> จิกกะ
ใหญ่พอสมควรก็แบ่งเป็นโรงไฟฟ้าสักครึ่งเอามาฟ้าแสงอาทิตย์สักครึ่งหนึ่ง
อืม สั่งจิกกะครึ่งอืม
ก็เข้าใจอะครับแล้วมีโรงไฟฟ้าที่เก็บแบตเตอรี่ด้วยนะก็คือใช้แบตเตอรี่ในการเก็บพลังงานด้วยซึ่งก็
ค่ะ
GPSC ก็ได้เต็มๆเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยสังเกตไหมว่าพอมีทั้งประมูลมีทั้งกำไรฟื้นตัวต้นทุนลดลงค่า FT ปรับเพิ่มขึ้นเพิ่มมากน้อยไม่เป็นไรขอให้เพิ่มเถอะ มันก็จะดีกับหุ้นกลุ่มนี้นะครับกลายเป็นว่า margin ของเขาก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นในแง่ของการที่เรามองลง พลังงานปีหน้าเนี่ยปตท.สผ.ก็ไม่ดีปตท.ก็ไม่ดีเพราะปิโตรก็ไม่ดีนะครับดีขึ้นแต่ไม่ได้ดีมากแต่ว่ามันดันไปโดนกดโดยปตท.สผ.อีกนะครับแล้วก็ OR ปีหน้ากำไรก็โตไม่เยอะเพราะว่าถือว่าธุรกิจใหญ่เนาะอิ่มตัวบางคนก็บอกว่า
อืม
Amazon ขายดีขึ้น ก็จริงแต่มันก็เริ่มอิ่มแล้วนะ
อืม
คือจะให้เปิดสาขาสูงเยอะกว่านี้มันก็เปิดได้
อืม
ไม่มากแล้วนะครับเขาก็ต้องพยายามทำให้คนกินกาแฟจากวันละแก้วเป็น2แก้วจากวันละ2แก้วเป็น3แก้วไปเรื่อยๆก็คงไม่ไหวนะกินไปสมดทั้งประเทศไม่ต้องนอนกันพอดี
ไม่มากละ
มัวแต่นั่งกินกาแฟกันวันนั้นมันก็ยอดขายมันก็ไม่ได้โตเท่าไหร่แต่เจอเรื่องของ เจอแต่ข้อดีอย่างหนึ่งของ OR คือมันอย่างน้อยก็มีการท่องเที่ยวมากขึ้นปีหน้าก็อาจจะทำให้น้ำมันขายได้ดีขึ้นแต่ก็โตได้ไม่เยอะ
อืม อืม
เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า พอไปกลับไปดูหุ้นกลุ่มปิโตรก็โดนเศรษฐกิจหดตัวอีกก็เลยเหลือหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้ากลุ่มเดียวที่ปีหน้าดีไม่ดีก็อาจจะกลับแบบกำไรกันเป็น 100% เลยนะเกือบ 100% เลย
อืม ค่ะ
ข้อดีของกลุ่มโรงไฟฟ้าอีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องของกำไรที่ดีขึ้นนอกจากเรื่องของการประมูลนะครับยังมีเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่เริ่มลดลง
ประมูล อืม ค่ะ
พออัตราผลตอบแทนพันธบัตรเริ่มลดลงเนี่ย หุ้นโรงไฟฟ้าที่ออกแนว traditional เขาจะได้ประโยชน์เพราะว่าเขาถูกมองว่าเป็นหุ้นปันผลพอบอนด์ยิวหรือว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของไทยลดลงคือมันลดลงตามโลกนะครับพอลดลงปุ๊บคนก็จะเริ่มมองเฮ้ยมันลดลงแล้วนะฉันไปซื้อหุ้นปันผลดีกว่าพอได้ผลตอบแทนดีกว่า
เดี๋ยวอืม อืม อืม
อย่างก็จะกลายอ่ะ EGCO กับราชบุรีก็ได้อีกพอ GPSC B Cream Graph ก็ได้จากเรื่องของกำไรที่เพิ่มขึ้นอย่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมมันคือโรงไฟฟ้ามันตอบโจทย์ทั้งหมดมันให้เลือกกลุ่มพลังงานพี่ก็เลือก
อืม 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 อืม
โรงไฟฟ้า
อืมค่ะ
ในแง่ของการลงทุนคือพี่ว่าเป็นขาขึ้นระยะยาวนะ
อืม
ในหุ้นกลุ่มนี้เพราะว่าอย่าลืมนะ ตอนที่ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลขาขึ้นน่ะ
อืม
หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยลงตลอดเลยนะ
ค่ะ
ลงมาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะที่มองว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันจะผ่านจุดต่ำสุดแล้วจะขึ้นแล้วอ่ะมันก็ลงมายาวเลย2ปี
อืม
แล้ววันนี้เรากำลังคิดว่าดอกเบี้ยกำลังถึงจุดสูงสุดแล้วก็กำลังลง
อืม อืม
ถ้าตัว logic แล้วเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้มันก็ควรขึ้นยาวเลยนะขณะที่ดอกเบี้ยกำลังจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดและกำลังจะลง
อืม
มันก็คือนับกันเป็นปีเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นธีมนี้มันใช้ได้
เล่นได้ แล้วอย่างนี้ถ้าจะให้เลือกเด่นๆเลยอะค่ะตัวหุ้น
ค่ะ
ไหนที่แบบน่าสนใจที่สุดที่เราอยากจะแนะนำอะค่ะ
อ่าฮะ กลุ่มที่เรา pick จริงๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มตัวโรงไฟฟ้าที่เป็น renewable นะครับ
อืม
เราก็ชอบตัว 3 ตัวจริงๆเราชอบหมดทั้ง GPSC Gulf แล้วก็ B-Green นะครับแต่ว่าทางบล.พายเนี่ยก็จะ recommend ซื้อ อยู่ตัวเดียวก็คือตัว Gulf นะครับ เพราะว่า Gulf เนี่ย ก็เข้าใจว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุด
อืม
นะครับแล้วก็มีแผนการขยายกำลังการผลิตในอนาคตค่อนข้างเยอะ นะฮะ แล้วยังมีแผนที่จะทำธุรกิจ
อืม
หลากหลาย มากมายนะครับพอเป็น traditional เราเชียร์ราชบุรี
อืม
นะครับราชบุรีเนี่ยเพิ่งเพิ่มทุนแล้วก็ซื้อโรงไฟฟ้ามาแล้วก็จะเริ่มรับรู้กำไรปีหน้าเต็มที่เพราะฉะนั้นกำไรปีหน้าของราชบุรีจะกระโดดขึ้นมาจากการควบรวมกิจการซึ่งเสร็จในช่วงปลายปีปีหน้าก็จะรับรู้เต็มปี เงินปันผลอยู่ในระดับ 5-6% และ สูงมากนะครับแล้วราคาลงมาเยอะมาก จริงๆลงมาเหมือนโรงไฟฟ้าอื่นๆแหละนะครับแล้วก็ถึงรอบที่ bond yield หรือปันผลตอบแทนพันธบัตรลดลงแล้วก็คิดว่าราชบุรีเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่ perform ได้ดีในกลุ่มโรงไฟฟ้า traditional นะครับ แต่ว่าถ้าเรามองเก็งกำไรถึงต้นปีนะ กลุ่มโรงไฟฟ้าบางทีอาจจะแบบมันอาจจะมองแบบเป็นปีข้ามปีไปจนถึงปีหน้าแต่ถ้าเอาแบบเร็วๆถึงต้นปีเนี่ยสผ.เราเล่นยากละปตท.เล่นยากละนะครับแต่ตอนนี้ราคาน้ำมันเริ่มปรับตัวลดลงมา ตัวที่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันลดลงมาเอาเร็วๆเนี่ยก็จะเป็นพวกปิโตรเคมี
อืม
นะครับ แต่ว่าปิโตรเคมีเนี่ย ก็จะมีพวก PTTGC นะครับ แล้วก็มีพวกปูนซีเมนต์ไทยแต่ปูนซีเมนต์ไทยก็จะมีเรื่องปูนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาปิโตรเคมีตรงๆก็จะเป็น PTTGC อันนี้เอาไว้เก็งกำไรนะครับ
อืมค่ะ
ว่าอย่างน้อยเนี่ยไตรมาส 4ที่ราคาน้ำมันเริ่มปรับตัวลดลงมาหรือไตรมาส 1เนี่ยเราอาจจะเห็นกำไรของ PTTGC เนี่ย พลิกฟื้นขึ้นนะครับแต่ไม่ทั้งปี
อืม อืมค่ะ
นะครับแต่ไม่ทั้งปีเพราะว่าพอกลางปีเจอเศรษฐกิจหดตัวก็แย่ไปอีกรอบนึงมันก็เจอแต่ว่าอันนี้ไว้เก็งกำไรสำหรับคนที่อยากจะเก็งกำไรเอาเร็วๆ
เป็นรายไตรมาส
PTTGC แต่สำหรับคนที่ลงทุนระยะกลางได้
อืม
ก็มองไปที่ Gulf GPSC B Grim แล้วก็ตัวราชบุรีครับ
ค่ะอย่างนี้ราคาหุ้นล่ะคะราคาหุ้นที่เราเนี่ยหุ้นที่เราแนะนำไปเนี่ยค่ะราคาหุ้นเขาเนี่ยสูงหรือยังหรือว่ายังลงทุนได้ไหม
คืออย่างราชบุรีเนี่ยมันลงมาเยอะมากนะครับ
ค่ะ
นะฮะ เทียบกับสมัยก่อน60กว่าบาทก็น่าจะยังมี upside อยู่พอสมควรนะครับสำหรับตัวราชบุรีแต่ผมจำราคาพื้นฐานไม่ได้นะครับไม่ได้
ค่ะ
<laughs> มา GPSC B Grim เองก็ปรับตัวลดลงมาเยอะนะครับ แม้กระทั่งตัวกราฟเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า เราคงไม่มองมาถึง high เดิมเพราะ high เดิมสูงมากนะครับเราคงมองถึง high เดิมแต่ผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยหุ้นเหล่านี้ น่าจะมี upside อย่างน้อย10 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ขึ้นไปนะครับในแง่ของการลงทุน
ค่ะ
ถ้าจะมีกลุ่มไหนที่เป็นการลงทุนระยะยาวได้นับจากนี้แล้วราคาเหมาะสมพี่มองเป็นโรงไฟฟ้าจริงๆนะ
ค่ะ
ต่อให้พี่บอกว่าให้มาถามปีหน้าว่าถามอะไรพี่ก็มองโรงไฟฟ้าอยู่ดี
ค่ะ
นะ ยิว โครงการ
อืม
นะครับเทรนด์กระแส megatrend นะครับไทยเราเป็น hub อีก hub ในเรื่องของโลจิสติก hub ในเรื่องของการของตัวอุตสาหกรรมเนี่ยเชื่อว่ายังไงยังไงมันก็ยังเป็นกระแสหลัก
อืม
ของประเทศไทยอยู่ดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับยินดีครับ
พี่กวีมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สำหรับ Wealth Me Please ใน EP ต่อไปจะพาไปเจาะลึกข้อมูลการลงทุนแบบไหนอย่าลืมติดตามในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ